สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภรักษ์ อุตรวิเศษนะคะ ใน EP นี้นะคะ จะมาสอนแปลงเลขฐาน 2 ให้เป็นเลขฐาน 8 นะคะ สำหรับค่าฐานของฐาน 8 ก็คือเลข 421 นะคะ อันนี้คือค่าฐานนะคะ ต่อไปเราก็จะมาแบ่งเลยนะคะ ค่าฐานมีอยู่ 3 ตัว เราก็จะมาแบ่งเป็น 3 3 เลยนะคะ แบ่งจากด้านหลังขึ้นไปนะคะ อันนี้มันมี 2 ตัวเราก็จะเติม 0 ลงไปข้างหน้านะคะ ต่อไปเราก็จะมาเขียนเลยนะคะ ที่เราแบ่งไว้เสร็จแล้วเราก็จะมานำมาเขียนเลย 0 1 0 0 1 1 แล้วก็ 0 1 1 อีกตัวนะคะ แล้วก็มีจุดทศนิยมนะคะ แล้วก็เป็นเลข 111 นะคะ แล้วเราก็จะมาเขียนค่าฐานไว้ด้านบนนะคะ ค่าฐานก็คือเลข 421 อันนี้ก็ 421 เหมือนกันหมดนะคะ ว่าอันนี้คือค่าฐานของฐาน 8 ค่ะ เราก็จะมาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัวแรก 0 1 0 0 คือไม่ใช้นะคะ 1 คือใช้ค่ะ อันนี้ 421 ตัวนี้เราใช้แค่เลข 2 นะคะ เพราะว่าเลข 2 ตัวนี้มันตรงกับ 1 ตัวนี้ค่ะ 4 เราไม่ได้ใช้นะคะ 0 ตรงกับ 4 ไม่ได้ใช้ 1 ก็ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้แค่ 2 นะคะ มี 2 ตัวเดียวที่ได้ใช้ ต่อไป 0 1 1 0 1 1 ค่าฐานคือ 4 2 1 4 ตรงกับ 0 เราไม่ได้ใช้ เราใช้แค่ 2 กับ 1 บวกกันนะคะ ก็จะได้ 3 ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ 0 1 1 เหมือนเดิมนะคะ 4 2 1 เราใช้แค่ 2 กับ 1 เหมือนตัวนี้นะคะ ก็ใช้เป็น 3 แล้วก็จุดทศนิยมนะคะ ส่วนอันนี้ 4 2 1 เราใช้ทุกตัวเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น 1 ทุกตัวเลย เราก็ได้ใช้ทุกตัวเลย 4 2 1 ก็นำ 4 มาบวก 2 ได้ 6 แล้วก็มาบวก 1 ได้ 7 นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเขียนเอาคำตอบที่ได้มาเขียนนะคะ 2 3 3.7 ฐาน 8 นะคะ แล้วก็เราจะใส่วงเล็บให้เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อนี้คำตอบก็คือ 233.7 ฐาน 8 นะคะ ขอบคุณค่ะ